คลิปนี้เป็นการสอนด้วยจิตอาสา เพื่อให้ความรู้แก่น้องๆ ผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมาทำการเฉลยข้อสอบ O-NET ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
ในข้อที่ สิบสี่ นะครับ โจทย์มันจะบอกมาว่า นักเรียนสำรวจหินบริเวณน้ำตกแห่งหนึ่งนะครับ พบหินที่มีเหลี่ยมมุมจากหลากหลายขนาดนะครับ เมื่อเดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆเนี่ยตามลำธารที่ไหลจากน้ำตกมายังหมู่บ้านเนี่ยพบว่าหินมีลักษณะกลมมนและมีขนาดเล็กลง ซึ่งเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาตินะครับ จากสถานการณ์นะ โจทย์จะถามว่าจากสถานการณ์นะ กระบวนการใดที่ทำให้รูปร่างและขนาดของหินที่พบในลำธารเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ คือตอนแรกเนี่ยมันอันใหญ่ถูกไหม มันแบบเหลี่ยม ปึ๊บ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 มันอันใหญ่ด้วย อยู่ๆพอมันจะถึงหมู่บ้านอะ มาแบบตรงลำธารที่ไหลมาจากน้ำตกมายังหมู่บ้านอะก็มันกลายเป็นกลมอันเล็กเฉยเลย เกิดจากอะไรล่ะครับ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าการผุพังของหินจากฝนกรด มันก็ไม่เกี่ยวนะครับ ก็อาจจะใช่นะ แต่มันเกี่ยวไหม มันทำให้มันกลมไหมล่ะ นะครับ มันก็ไม่เกี่ยวนะครับ นี่ก็ผิดนะ ข้อสองนะครับ การหดตัวของหินเมื่อได้รับความเย็นนะครับ <laughs> หินมันหดตัวเมื่อได้รับความเย็นได้หรอ ก็ไม่เกี่ยวอีกนะครับ ข้อที่สามนะครับ การแตกของหินจากแรงดันของรากไม้นะครับ ในลำธารนะ ถ้ามันไม่มีรากไม้อะ ถ้ามันไม่มีต้นไม้ อืม ก็ไม่เกี่ยวอีกนะครับ ส่วนข้อสี่บอกว่าการก่อนของหินจากการพัดผ่านของกระแสน้ำนะครับ แน่นอนครับ เคยเรียนมาหรือยังครับว่าการพัดผ่านของกระแสน้ำเนี่ย เวลามันเข้ามุมแบบเนี้ย มันจะโดนกัดกร่อนไปเรื่อยๆด้วยเนาะ เนี่ยเข้ามุมแบบเนี้ยกัดกร่อนกัดกร่อนเนี่ย กัดกร่อนไปเรื่อยๆนะ นั่นแหละครับ มันทำให้หินเนี่ยมันอันเล็กลงเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อนี้นะครับจึงตอบข้อที่สี่นะครับ